ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะที่ ติดตามเข้ามากันอยู่ตอนนี้นะคะโอ้โหภูมิใจมากเลยมีการติดตามใน ช่องเยอะแยะมากมายนะคะก็ขอต้อนรับนะเข้าสู่ แอปเงินฟรีกับ By Apple-12 นะคะเป็นทั้งแอป เงินฟรีแล้วก็เว็บไซต์นะคะที่หาได้ในโซเชียลกันแบบฟรีๆเลยนะคะก็เป็นค่าขนมกันเนาะวันนี้เราจะมานำเสนอนะคะกับ i-Say เป็นแบบสอบถามนะคะที่มันมีมานานแล้วแหละ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักแล้วเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็นี้ขอพักเบรกเกี่ยวกับการเล่นเกมเลยนะโหผลตอบรับดีมากเลยกับการ เล่นเกมหารายได้นะคะก็มันจะมีเกมนะคะว่าถึงด้วยเกมมันจะมีเกมอยู่ตัวนึงเป็นเกมเข้ากระเป๋าบิตคอยน์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เคยบอกไปแล้วนะคะว่ามันจะมีสกุลเงินเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะเรียกว่าเป็นบิตคอยน์นะคะก็ เป็นสกุลดิจิตอลนะตอนนี้ นอกจากการขุดหาบิตคอยน์แล้วนะคะในเว็บไซต์นะมันจะมีเกมด้วยเป็นเกม เกี่ยวกับบิตคอยน์ด้วยนะคะซึ่งเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเลยแล้วก็เล่นได้ไม่ยากด้วยนะคะเข้ากระเป๋าบิตคอยน์นะตอนนี้นะคะ กระเป๋าบิตคอยน์ของแอดนะคะหรือเป็น Coinbase อะไรประมาณนี้นะคะ มันมีปัญหาอยู่ด้วยเป็นเพราะว่า ไปผูกตอนนั้นตอนที่เปิดบัญชีใหม่ๆนะ ผูกกับเป็นเบอร์โทรศัพท์เก่าแล้วทีนี้เบอร์โทรศัพท์นั้นนะมันไม่ได้ใช้แล้ว แล้วทีนี้มัน เวลาเข้าระบบเนี่ยมันต้องแจ้งใน SMS ใช่ไหมแจ้งมาในเพื่อยืนยันตัวตน กับโทรศัพท์ เครื่องนั้นอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็พยายาม กำลังกู้อยู่นะคะนี่หน้าตานี้จะเป็นแบบนี้ โชว์สลิปเลยนี่เป็นเกมเกมหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ถ้ากู้คืนกู้กระเป๋าตัวนี้คืนมาได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอกันนะคะเข้านี่ อันนี้เลย Coinbase เป็นกระเป๋าบิตคอยน์นะคะนี่โชว์เลยเป็นสลิปนะตอนนี้ได้มาแล้ว เมื่อตอนนั้นเล่นคือเป็นเล่นเกมก็คือลองดูก่อนขั้นต่ำไงว่ามันได้จริงไหมแต่ปรากฏว่าพอเราเล่นไปปุ๊บเฮ้ยมันได้จริงว่ะนี่ ได้มาแล้วนี่เป็นสลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงตอนนี้อยู่ระหว่างการกู้อยู่เขาบอกว่าแจ้งไปในเมลใน เขาเรียกอะไรในบัญชีนี้แล้วเขาบอกว่าการกู้ก็เขาบอกว่า นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมเขาบอกว่า กู้กำลังกู้บัญชีอยู่นี่กู้คืนบัญชีเขาบอกว่า ต้องเริ่มมีผลภายในนี่เลย 48-72 ชั่วโมงเลยทีเดียวเขาบอกว่าตอนนี้ เราได้รับคำขอกู้คืนแล้วนี่นะคะ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะเกี่ยวกับ ไอ้กระเป๋าตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าบิตคอยน์ที่ผูก กับ เมลเราอยู่นะ หรือว่าเพื่อนๆที่ เขาเรียกว่าอะไรอะมีกระเป๋าบิตคอยน์อยู่แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามา ดูเกมกันก็ได้นะคะ ไว้ครั้งหน้าเนาะ อันนี้พอดีว่าอันนี้เรามาดูแบบสอบถามกันคือสลับกับการเล่นเกมกันเนาะ ก็อย่างที่เคยบอกข้างต้นไปนะคะ เรื่องเกมนี้แอดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะจะ ชอบเล่นแบบสอบถามมากกว่านะ เรื่องเกมนี้ไม่ค่อย จะอะไรเท่าไหร่นะคะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันของเราก่อนดีกว่านะ ก่อนที่จะเข้าไปสอน ครั้งต่อไปเนาะ เกี่ยวกับเกม Bitcoin นะคะนี้มาดูแบบสอบถามของเราดีกว่าค่ะ ชื่อว่า i-Say ให้รางวัลตอบแทนเกี่ยวกับความคิดเห็น แล้วก็เข้าเป็นค่าตอบแทนเนี่ยก็คือแลกค่าโทรศัพท์นะมันไม่ได้เข้าบัญชี PayPal แล้วนะ อันนี้คือแลกสามารถแลกเข้าเป็นค่าโทรศัพท์ได้ทั้ง นี่เลย3ค่ายเลยนะคะ เรามาดูหน้าตากันดีกว่าอ้าวลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะสามารถเล่นได้ทางเว็บไซต์ แล้วก็โหลดเข้ามาในมือถือได้เลยนะ เรามาดูหน้าตากันนะคะเว็บไซต์ ตึ๊กๆดูหน้าตา แป๊บนี้ไม่ใช่อ่ะ นี่เอาดูตัวนี้ก่อนนะ ก็คือว่า เขาก็ อันนี้คือในเขาเรียกอะไรนะ Google เนาะ Play Store ใช่ไหม Google Play Store นะเขาก็มีการอธิบายต่างๆค่ะว่า รับทำแบบสำรวจทางโทรศัพท์ทางมือถืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าลงคะแนนเสียงในการโพล จัดอันดับตรวจสอบก็แลกคะแนนนะคะ i-Say ขอคืนผู้รับรางวัล ก็ ไม่มีความไม่แตกต่างอะไรกันมากนะคะกับ แบบสอบถามอื่นๆนะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่อง มาเข้าสู่ระบบกันเลย เพื่อนๆก็ เข้าสู่เข้ามาแล้วนะคะ สมัครก็ไม่ยากนะคะ เหมือนการสมัครแบบสอบถามทั่วไปเลยนะคะ อย่างที่เคยสอนกันมานะคะ จะผูกกับ Facebook หรือผูกกับบัญชีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับ ที่เพื่อนๆจะถนัดนะคะ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้เรามาสอนกันกับ คอมพิวเตอร์เนาะ ใน อย่างที่บอกว่าในแอป มือถือโหลดมาแล้ว หรือว่าในคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะทีนี้เรามาดูข้างล่างเห็นไหมเขาก็บอกว่านี่โหลดได้ทาง App Store เลย Apple App Store กับ Play Store Google Play นะคะ นี่ได้ทั้งสองเลยนะคะเพื่อน นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่มุม ตรงนี้นะตรงนี้เลยนี่ โหลดได้ทั้งสอง เวอร์ชันเลยนะคะ ทีนี้ลองมาดูกัน จึ๊บ หน้าตานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับโทรศัพท์มือถือนะคะเขาก็จะมาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะพอโหลดมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์รูปนี้เลยดาวๆเหลืองๆนี่นะคะ ทีนี้เรามาดูทีละอันเลย ตัวนี้ก็คือแบบสอบถามตรงนี้ ทำครบไปแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นมาตรงนี้แบบสอบถามเห็นไหมเขียนว่าแบบสอบถามตรงนี้ยังมีศูนย์อยู่นะคะ แบบการสำรวจมีโพล สร้างโพลต่างๆ เพื่อนๆสามารถสร้างโพลได้นี่คือเพื่อนๆของอื่นนะที่เขาสร้างโพลแล้วก็เข้าไปทำแบบสอบถามกัน แล้วก็จะได้รับประมาณรู้สึกว่า1คะแนนนะเมื่อได้เข้าไปทำแล้ว หรือว่าเพื่อนๆไปสร้างโพลก็ได้เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ มาทำโพลทำแบบสอบถามของเราเราก็จะได้รับคะแนนไปด้วยนะ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้หรือแอปตัวนี้นะคะกับ i-Say นะคะ ก็ สามารถเชิญเพื่อนๆได้นะนี่ไปคลิกดูเห็นไหม เป็นโปรไฟล์ของเราที่คลิกดูเป็นโปรไฟล์ของฉัน แนะนำเพื่อนการตั้งค่าอะไรประมาณนี้แนะนำเพื่อนเข้าไปดูกันเลย ตึ๊บไปอย่างไว นี่เราก็สามารถก๊อปลิงก์ตัวนี้นะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ไปแปะ ตามโซเชียลต่างๆนะ เป็นการเชิญเพื่อนเขาก็จะบอกว่าเมื่อได้เชิญเพื่อนเราก็จะได้300 คะแนนสำหรับทุกครั้งในการใช้งานนะคะ เมื่อมีการเชิญเพื่อนเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อไปเห็นรูปดาวตรงนี้แอดได้เล่นมาก็ได้ 1,910 แต้ม 10 คะแนนนะคะ นี่ได้มาทางนี้นะคะ เรามาดูตรงของรางวัลกันเลยนะ นี่ ที่แอดเล่นมาได้ทั้งหมดนะคะ เป็นแต้มสะสมปันนะคะทีนี้เรามาดูของรางวัลกัน ของรางวัลหน้าตาจะเป็นยังไงนี่ ของรางวัลนะคะก็คือนี่อย่างที่บอกไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะคะ เป็น to move AS d tag เขาก็จะบอกเลย 1,200 ต้องได้ 1,200 แต้มนะคะ ถึงจะแลกได้นะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องการจะ แลกนะคะ ก็คลิกไปที่ตรงเติมเงินมือถือนะ ปึ๊บ ลองเลือกดูนะคะ สมมติเป็น True Move เนาะเพื่อนๆก็ จะแลกเท่าไหร่อ่ะรางวัลมัน แลกรางวัลของฉันนี่ก็ได้เติมเงินได้ถึงนี่ 1,200 ได้ถึง 100 บาทกันเลยทีเดียวเห็นไหมก็รอประมาณ 5 วันนะคะ ตอนนี้แอดยังไม่ได้แลกเนาะก็ยังเล่นอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะมาลองแลกให้กันให้ดูนะคะ ทีนี้ ของรางวัลก็สะสมกันไปเนาะ 1,200 แต้มนะก็ได้ นี่100 บาทนะคะ อย่างที่บอกไปประมาณ 5 วันทำการนะคะ ในการแลก ทีนี้เรามาดูอันต่อไปข้างหน้ากึ๊บ แบบสอบถามก็ไม่มีอะไรนะคะ เหมือนแบบสอบถามทั่วไปเลยนะ อันนี้อย่างที่บอกไปนะพี่ อันนี้ก็คือแบบ โพลของเพื่อนๆนะคะ ของคนอื่นที่สร้างโพลเข้ามานะคะ นี่ อันนี้สำหรับ เว็บนี้เว็บไซต์นี้นะคะเขาจะมีแจ้งเตือนมาในเมลในอีเมลเราตลอดเลย มีแบบสอบถามเยอะพอสมควรนะจะบอกให้ นอกจากว่าเพื่อนๆจะคลิกเข้ามาทำทันหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของเพื่อนๆกันนะคะ เพราะว่า อย่างที่เคยบอกไปทุกแบบสอบถามนะมันเพื่อนๆเข้าไปทำ ล่าช้าเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ว่าเขาจะบอกว่าอะไรอะ แบบสอบถามเต็มแล้วไม่สามารถ เข้าไปทำแบบสำรวจได้คือเหมือนประมาณว่าเขารวบรวมแบบสอบถามครั้งนี้ครบแล้วสมมติว่าวันต่อวันเนี่ยเขาอยากได้ แบบสำรวจประมาณ100คนเนี่ยพอ เข้าไปทำกันแล้วนะคะ ประมาณ100คน ของต่อวันนะ เต็ม แบบสอบถามนั้นก็จะปิดก็ไม่รับแล้วนะก็เหมือนประมาณว่า พอเขาแจ้งในอีเมลมานะคะเพื่อนๆก็ลองก็ต้องรีบเข้าไป ทำแบบสอบถามนั้นเพื่อแบบสอบถามนั้น จะได้ไม่เต็มนะ ก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะคะกับ i-Say นะคะเป็นแบบสอบถามง่ายๆนะ ของรางวัลก็ เอาไว้เติมค่าโทรศัพท์กันเนาะ นี่ก็ได้ 1,200 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมา รีวิวเกี่ยวกับการ แลกของรางวัลกันนะคะ ก็นี่อย่างที่บอกนะ 1,200 ใช่ไหม 1,200 ทุกอันเลยนะ ทั้งของค่าย AXD Tag แล้วก็ TrueMove นะคะ ก็ ทุก 1,200 เขาก็บอกว่ากรุณา รอประมาณ 5 วันทำการนะสำหรับการเลือกวันกรุณาให้เบอร์โทรศัพท์มือถือ ระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ ถึงจะ แลกได้นะคะ ก็สำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ หรือแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะแบบเหมือนแบบสอบถามทั่วไปเลย เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นกันสะสมแต้มกันไปนะคะ เป็นค่าขนมกันไป ค่าโทรศัพท์กันไปนะคะ ก็สำหรับเว็บไซต์นี้แอปนี้นะคะ แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะมา รีวิวเกี่ยวกับอะไร จะมารีวิวให้อีกนะคะ เกมใช่ไหมชอบเกมกันใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนจะชอบเกมกันเยอะนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะคะ เอาไว้ให้การกู้ของกระเป๋า Coinbase อะไรเนี่ย Coinbase อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้เขากู้ขึ้นมาก่อนนะเนี่ย รอกู้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เมื่อกู้สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเกมเกี่ยวกับการหาบิตคอยน์กันนะคะ ว่าเล่นยังไงนะ มันจะมีเกมอยู่นะ มีหลายเกมเหมือนกันนะคะ รู้สึก ที่แอดเล่นอยู่นะ มันมีอยู่2เกมนะคะ เดี๋ยวว่าอันนี้เดี๋ยวจะมานำเสนออีกเกมหนึ่งนะไว้คราวหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบสอบถามกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ ติดไว้ก่อนละกันสำหรับเกี่ยวกับ การสมัครกระเป๋าบิตคอยน์นะคะ กระเป๋าเป็น กระเป๋าดิจิตอลเนาะ เป็นการหาเงิน อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ใน นอกเหนือจาก PayPal นะคะ ก็ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกันมากนะคะ ก็ยังไงจะพยายามนะคะ สร้างสรรค์แล้วก็ทำคลิป ดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆมาติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย